ครับผมหาปลากัดครับมื้อนี้ ฟอดหลายหลาย นี่ฟอดนะที่มีตูนบ่ ตัวนี้รัดไปก่อนหามานี่ พอเดียวที่รอมึงครับมีตูนบ่ นี่ครับผมเด่นอยู่ เห็นไหม ไปแล้วตัวผูไปแล้ว ไหลมันขึ้นเครื่อง ใช่ละไม่เห็นสัก มันอยู่ตรงรุมดิ ไม่เห็นสักมังหันเห็นอยู่ นี่ครับนี่ ตัวใหญ่หรอครับนี่มีแต่ฟอดมัน นี่ก็ฟอด ฟอดร้ายครับ เห็นดีแล้วครับพี่น้อง นี่ฟอดของเพิ่น ปลากัดป่าเลยครับ ปลากัดป่าปลากัดป่า อยู่ตรงไหนตรงหน้า ฮะเบาเดียวสีสอนให้เพิ่ง พูดฟอดแท็กซี่อยู่บ่อยู่ ครับพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับ หาปลากัดได้มั้ยนี่หาปลากัด หลายเตออะไรอยู่ในนี่มันคุณ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง ให้พี่น้องเห็นหรือเปล่าครับ ฟอดว่าไง นี่ฟอดหนึ่ง นี่ฟอดหนึ่งครับนี่ แท็กซี่อยู่หรือเปล่า ติดตามบ้างเลยครับ ได้อยู่แล้วครับพี่น้อง เห็นป่ะ เบาเดียวเปลี่ยนน้ำไหมล่ะ หลายตัวอยู่ เคยเห็นสมัยเป็นเด็กหน่อยครับ มาหาปลากัด นี่ก็ยังหนุ่มหน่อยอยู่เด้ครับนี่ มาหาปลากัดเดี๋ยวใส่เบิ้งพ่ออีกแล้วฟอด ก่อนก็บ่มีหยังมากมาย หาปลากัดระวังแต่ปิงเลยครับเด้อมีปิงไหน นี่เห็นบ่ โอ้ยฟอดแบบงามเลย แต่คือสิตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ เดี๋ยวเบาเดียวที่ร่องฟอดมา นี่เลียนขึ้นมาแล้วเลียนขึ้นมาแล้ว โอ้ยตัวบ่ใหญ่หรอกครับตัวน้อยๆ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลากัดป่าของแท้ ตัวน้อยๆ <laughs> เอาใส่ขวดก่อนครับ ขวดมัน ยังบ่ทันเสียหายเลยนี่ เป็นเด็กหน่อยก็สิเฮ็ดจังซี่แหละครับสมัยตะกี้ เอาไว้ให้ หมู่ พวกคนมาหาทีหลัง ได้ตื่นเต้นจักหน่อย หากันต่อครับพี่น้อง นะครับ หาไปเรื่อยๆ ดวงดีก็จะเห็นฟอดมัน ดวงบ่ดีก็เห็นฟอดมันคือเก่า สไตล์เราเดียว ได้ละปอดมันนี่ดีดีพี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นบ่ นี่ฟอดนึง อีกมองนี่ นี่อีกฟอดหนึ่ง เอาเบาเดียวที่ร่อง สอนให้พี่น้องมึงเด้ออุปกรณ์ก็บ่ได้เอามา บ่ได้เอามาหลาย สอนเลย นี่พออีกมัน โอ้สอนมือเดียว นี่เราไปจะ อยู่สัก พอเดียวเฮ็ดแห้งปวดว่างหัน เบิ่งฟอดในเบิ่งบัด ขอบมือเดียวนี่ละ ที่เห็นบ่เห็นตัวมันบ่ นี่มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เดียนเข่าแล้วว่างหัน นี่เห็นบ่ นี่ ขอบมือเดียวก็ได้ ซ้ำปลา คุยได้บ่ นั่น นี่แหละปลากัดป่าของแท้ บ่ได้เลี้ยงเลยครับนี่ บ่ได้เลี้ยงน้ำตู่น้ำหยังเลย นี่ เขียวงามครับปลากัดบ่ออันปลาเพิ่น มองนี่เป็นหางใบโพ กัดก็เก่งอยู่เด้อครับ ติดตามมึงเด้อครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องเห็นหรือเปล่าครับไปถึงบ้านแล้วเราเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีก เขียวมันหลุดเลย ได้อีกเลยครับนี่ตัวหนึ่งล่ะ สอนมังหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพูด มันดื้อมันดื้อตัวนี้ มันอยากดิ้น นี่ครับนี่ เห็นบ่ ตัวบัวใหญ่หรอกครับตัวนี้น้อย ปลากัดเนาะมวยปลาคอโด ปลาคอโดนี่ตัวใหญ่กว่านี้อยู่ บรรยากาศ ปูนหาพอจะได้น้อยเดียว พออยากได้มาเอาเด้อครับ บ่าวเดียวสิ แจกฟรีมื้อนี้ เดี๋ยวรอชมครับว่ามีหลายบ่ เดี๋ยวบ่าวเดียวก็จะ ถ่ายบรรยากาศ ตอนหานี่แหละไปเรื่อยๆ ติดตามกันครับ พออีกแล้วพี่น้อง ขอดขาวๆเลยเพิ่งเฮ็ดใหม่ๆเลยสิมีตัวบ่ นี่ เห็นบ่นี่ ของบ่าวเดียวเสียวมือกรอบ เพราะว่า มันอยู่ จังสีเป็นตะกรอบเลย เพราะว่ากรอบมือเดียวเลยพี่น้อง กรอบมัน ไหนเข้ามาแล้ว นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวใส่หมองนี้เบิ่ง จะเห็น นี่ครับนี่ โอ้เขียวงามครับนี่ โอ้ตาลวกตาลวก สมัยตะกี้เพิ่นพาว่าถ้ามันตกขี้ดิน ตกหยังมันบ่ถึกน้ำจังซี่ตาอันที่ลวกเพิ่นว่า นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ ตัวบ่ใหญ่ดอก ก็คือจังบ่าวเดี่ยวเว้าบ่หันละ ปลากัดมันก็ตัวน้อยๆมันบ่คือปลาคอโล ปลาคอโลก็ซ้ำแข้งนี่แหละ หาปลากัด พิธีบ้านๆ หาไปบ่าวเดี่ยวก็บ่ได้เอาไปกัดกับหมู่ดอก บ่มีไผกัดคู่มื้อนี่ เลี้ยงไว้เบิ่ง กะว่ามันใหญ่แล้วก็เอามาปล่อยคืนคือเก่า ยามมันแตกกันเนี่ยอุ้ย งามแท้เลยครับ เป็นความสุข ตอน นิดหน่อยเนาะ ปั่นจักรยานมาเด้นี่ มองนี่บ่าวเดี่ยวปั่นจักรยานมากับหมู่ สมัยตอนเป็นเด็กหน่อย มาแต่ละ7-8 คน ผู้คนญาติปีงอยู่ทั้งโคก บ่มีเกิบบูทคือสมัยคู่มือเลยครับ คู่มือยังใส่เกิบบูทเนาะ แต่กี้มีอีเปิมแล้วลง ปิงร้ายครับ ปิงเข็มปิงข้าว ทุกมือบ่เห็นหอดปิง เพราะว่าใส่เกิบบูทเลย ไปเดี๋ยวสิพาหาต่อ เดี๋ยวเก็บปลาก่อน ติดตามมาเลยครับ นี่ มื้อนี้ไผเห็น คลิปของบ่าวเดี่ยวลง ทักแชทบ่าวเดี่ยวเลยเด้อให้ฟรีครับให้ฟรี อยู่ในนี่ก็ มันสิเกือบพอเศร้าแล้วครับ บ่าวเดี่ยวให้ผู้ละ2 ตัว ปลากัดบอนี่สิบอกให้ว่า งามหางใบโพเขียว สุดยอด เห็นดีแล้วครับพี่น้อง ฟอดปลากัด แท็กซี่อยู่หรือว่าครับมันเป็นแตกๆมีแนวมากวน ม่อนนกม่อนหยังนะครับมันลงมาเหยียบฟอดเหยียบหยังนะ บ่าวเดี่ยวสิลอง สอนมั้งครับ ตัวนี้สอนแล้ว ยานบ่อยู่ ยังเดือดๆบ่เป็นปิงโอ้ สอนปลากัดกับยานปิง เนี่ย โอ้ผ่านสงครามมาแน่ได้ครับเก็ดเดินแน่ล่ะ น่าจะงามครับตัวนี้เจ้าอมดื่มเด้ ใส่อีกแล้วครับ ฮะเห็ดหยังกระมันเราเดียว เก็บเห็ดกระมัน ไต่เกียดกระโพด หาปลากัดนี่ก็ปุ้ย หาผู้เดียวก็มันมุ้ยไฟมาแย่ง ใส่ขวดกันครับพี่น้อง ใส่ขวดก่อน ไป พี่น้องเห็นหรือเปล่าพูด หลายครับ นี่ ฮะหาต่อเนาะพี่น้อง หลายอยู่ครับพี่น้องหลายอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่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 ฟอร์ดนั่งนี่ นี่ เนี่ยเห็นตัวอยู่ครับเนี่ยเห็นตัวอยู่ โอ้เนี่ยเห็นตัวอยู่ตัวนี้ ต้องเอามือกรอบบ้าง น้อยเนี่ยเห็นตัวอยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ นี่ออกมาแล้ว นี่ ใช่ป่ะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง เขียว นี่ บอนี่เขียว อ่ะ ใส่กระปุกไว้ก่อน เอาเดี๋ยวจะพาผม เป็นจะมีตัวมันบ่ บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วหมุนดีเถอะเด้อ เห็นบ่เนาะนี่ดี ไต่ขึ้นมาแล้วครับไต่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวใส่นี่ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนี่ดิหัวเพิ่นนี่ นี่ดิ ไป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  นี่ เดี๋ยวหลังก่อนจังหน่อยจังเขียว ย่อๆหน่อยย่อ นี่ ตัวนี้น่าจะบุเขียวปานใดครับ หาผู้เพิ่นบ่มักเขียว เห็นฟอร์ดเลยครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นั่นนี่ฟอร์ดนึง นี่ ตัวนี้ก็เพิ่งได้เอาเข้าไปซะก่อน งามงามครับ นี่สิบ่ได้เอาเข้าไปก่อน ก็ส้มมงตัวนี้ ที่ขอ เธอเป็นตะยุยด้วยครับ น้ำก็ใสๆ เปิดเบิ่งเลย นี่พูดดีหรือเปล่า ดีแล้วครับ ดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวทำการสอนกันเด้อ เบิ่งปอดนี้น้ำกันนะครับมันจะมีโตป่ะ นี่ใสๆสิเปิดให้เบิ่ง ค่อยเปิดให้เบิ่ง อยู่ที่มันบ่ค่อยอยู่เลยครับ มุ้ยสัก หาเลาะเลยครับ บ่เห็น ขันมีเสรียนบึดออกมาโดด กำลังสิกลับ ไปปลาตัวหนึ่ง ก็ปิงหน่อยตัวหนึ่ง พออยากได้ปิงก็บอกเด้อ นี่ปิง หาจนที่จบคลิปแล้วครับจังพ่อ ปลาไรก็ปิงเนี่ยปลากับตัวหน่อยบอครับ นี่ตัวหน่อยพูด ปล่อยปล่อย ปิงกับบอเด้อ ปิงเบาเดียวก็ปล่อยละ อ๋อย่างจนขาดไหมหาเห็นปิงตัวหนึ่ง ครับพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วครับ ผลลัพธ์ก็ ตัวหนึ่งอยู่ครับ เบาเดียวพระท่านในเท่ให้มันเศร้าเมื่อยซะก่อน มาเอาเด้อครับผู้ใดอยากได้ อยู่บ้านเบาเดียวเด้อ ทักแคททักหยังมาก็ได้ FC ทุกคน ให้ฟรีครับให้ฟรี ปลากัดเอาไปเลี้ยงให้ลูกให้หลานเบิ่ง ปลากัดปลาเด้ธรรมศาสตร์ โอ้ ฮะ สำหรับคลิปนี้เบาเดียวก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ